สวัสดีครับทุกท่านครับ การบรรยายครั้งนี้จะเป็นการบรรยายเนื้อหาในวิชา Design of Energy System หรือว่าการออกแบบระบบพลังงานนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการ แนะนำให้ไปทบทวนเรื่องระเบียบวิธีเชิงตัวเลข ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการ สร้างแบบจำลองของอุปกรณ์ และแบบจำลองของระบบพลังงานนะครับ ก็ จะคล้ายๆ thermo นะครับ ก็คือ เราคงไม่มานั่งบรรยายซ้ำเพราะว่าผมมีวิดีโอชุดใหญ่ๆชุดหนึ่งที่บรรยายเนื้อหาในรายวิชาระเบียบวิธีเชิงตัวเลขอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ว่าเดี๋ยวจะทบทวน แนวคิดหลักๆ ของเรื่องที่จำเป็นเนี่ยให้ฟังนะครับ แล้วก็ตอนท้ายจะแนะนำว่าให้ไปดูวิดีโอ แล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารที่เกี่ยวข้องได้ที่ไหนนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็ย้อนไปทบทวนให้อีกทีนะครับว่า ความรู้ที่จำเป็นในวิชาออกแบบระบบพลังงานเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือ การสร้างแบบจำลองของ อุปกรณ์นะครับ ผมเขียนแบบจำลองเนี่ยในรูปของตัว กล่องดำเลยนะครับ ก็คือ อาจจะเป็นสมการคณิตศาสตร์หรือเป็นฟังก์ชัน หรือเป็นเครื่องมืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ซึ่งเมื่อเราโยนพวกค่าตัวแปรขาเข้าหรือตัวแปรต้นเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำนายตัวแปรขาออก หรือตัวแปรตามให้เรานะครับ ซึ่งโดยมากพวกนี้มันก็จะเป็นพวก สมรรถนะการทำงานประสิทธิภาพการทำงาน หรือว่าเป็นตัวแปร ชี้วัดความสามารถของอุปกรณ์หรือระบบในที่เราอยากรู้นะครับ คราวนี้ไอ้ตัวสร้างโมเดลที่ว่าเนี่ยมันก็จะเป็นโมเดลคณิตศาสตร์แหละครับนะ คราวนี้สังเกตว่าผมเขียนแบบนี้นะครับ ผมเขียนว่าอาจจะเป็น math model หรือว่าเป็นโมเดลเติม s คือมันอาจจะเป็นโมเดลที่เป็นสมการเดียว หรือว่าหลายสมการประกอบกัน ซึ่งบางทีเราอาจจะเรียกว่าเป็น ขั้นตอนการคำนวณก็ได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนการคำนวณที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นชุดสมการนั่นแหละนะครับ คราวนี้ตามที่เคยพูดไว้ตอน แรกๆของวิชานะครับว่า โมเดลคณิตศาสตร์เนี่ยมันอาจจะมาได้สองทางคือ มาทางโมเดลที่เป็นเชิงวิเคราะห์ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นโมเดลในเชิงตัวเลขก็ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันก็เราในหัวข้อนี้เนี่ยเราเน้น เชิงตัวเลขอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า มันสะดวกกว่านะครับ แล้วก็ ใช้งานง่ายกว่านะครับ คราวนี้ ระเบียบวิธีเชิงตัวเลขนี่มีหลายเรื่องนะครับ แต่ว่าเครื่องมืออย่างน้อยที่สุดที่จะต้องรู้เนี่ยก็คือ เรื่องการหารากของสมการนะครับ เรื่องแรกคือการหารากของสมการ อันนี้นะครับ อันที่สองคือการแก้ระบบสมการเชิงเส้น อันที่สามคือการ fit curve หรือการหาสมการหรือว่าฟังก์ชันตัวแทนของชุดข้อมูลนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นการแก้สมการเชิงอนุพันธ์นะครับ จริงๆมันจะมีเรื่อง optimization หรือว่าการหาจุดที่เหมาะสมที่สุดอยู่อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเรื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแยกพูดเป็นอีกครั้งหนึ่งต่างหากไปนะครับ คราวนี้ ก็ย้อนมาทบทวนนิดนึงนะครับ การหารากของสมการนี้ก็คือการ หาค่า x ที่ให้คำตอบ y ที่เราต้องการนะครับ หรือพูดสั้นๆว่าอันนี้คือการแก้สมการธรรมดาทั่วๆไปที่เราทำกันอยู่นั่นแหละ ซึ่งสมการอาจจะมี ตัวแปรอยู่ตัวเดียว หรือว่ามีตัวแปรอยู่หลายตัวก็ได้นะ ผมก็เลยเติม s ห้อยท้ายไปด้วยนะครับ อันที่2เป็นเรื่องการแก้ระบบสมการเชิงเส้นนะครับ อันนี้คำว่าเชิงเส้นเนี่ยหมายความว่า ตัวแปรต้นหรือว่า x ทุกตัวเนี่ยจะต้องมีกำลังเป็น1นะครับ แล้วก็ห้ามคูณกันหรือหารกันอยู่ หรือว่าห้ามอยู่ในฟังก์ชันพิสดารประเภทฟังก์ชันตรีโกณหรือว่า e ยกกำลัง หรือว่า ln หรือ log ทั้งหลายเนี่ยห้ามนะครับ ก็ อันนี้ก็ถ้ามีหลายสมการหลายตัวแปรเนี่ยขอให้จำนวนสมการกับจำนวนตัวแปรเท่ากันเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเทคนิควิธีในการแก้ระบบสมการนะครับ ตัวการหารากของสมการในกรณีที่มีหลายสมการหลายตัวแปรเนี่ย มันจะ general กว่าคือมันจะทั่วไปกว่าการแก้ระบบสมการเชิงเส้นนะครับ เพราะว่าเทคนิคในการหารากของสมการกรณีที่มีหลายสมการหลายตัวแปรเนี่ย สามารถจัดการกับสมการทั้งที่เป็น linear กับ non linear ได้นะฮะแต่ว่าระบบสมการที่เป็น linear เนี่ยมันก็จะมีเทคนิคที่มัน ชุดหนึ่งที่มันเร็วกว่าถ้าแก้ระบบสมการเชิงเส้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปทบทวนเอานะครับ กลุ่มที่3เนี่ยจะเป็นการหาฟังก์ชันตัวแทนของชุดข้อมูล ซึ่ง ตัวนี้คือหัวใจเลยครับ เพราะว่าเนี่ยคือการหา math model หรือว่าการหาแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ ที่จะเอามาเปลี่ยนตัวแปรต้นให้เป็นตัวแปรตามนะครับ หรือว่าการเปลี่ยนตัวแปรขาเข้าให้เป็นตัวแปรขาออก ซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากได้นะครับในการสร้างโมเดล ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นการแก้ระบบสมการเชิงอนุพันธ์ ก็คืออันนี้จะกลับทางกันกับ 2 ตัวแรกนะครับ ก็คือ อันนี้จะไปหาค่า y ณตำแหน่ง x ที่เราสนใจนะครับ อันนี้ลองไล่ไปทีละเรื่องนะครับ อันนี้ผมเน้นให้ดูว่า curve fitting เนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างแบบจำลอง ในวิชานี้เลยนะครับ แบบจำลอง เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือในการนำไปใช้ในการออกแบบระบบพลังงานต่อนะครับ คราวนี้ลองไล่ทบทวนเร็วๆแบบทีละเรื่องนะครับ ในเรื่องแรกนี่ก็เป็นเรื่องการหารากของสมการ กรณีง่ายสุดก็คือกรณีที่สมการเรามีตัวแปรเดียวนะฮะ เราเอาสมการนี้มาจัดรูปไว้อยู่ในรูปของ f(x) เท่ากับ0เนี่ย x ที่เป็นคำตอบของสมการนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นรากของสมการนะครับ ก็เปรียบเสมือนเรากำลังหาจุดตัดของฟังก์ชันเนี่ยนะครับ ว่ามันตัด แกน x ที่ไหนตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบของรากของสมการ เพราะตรงนี้เป็น x ที่ทำให้ f(x) เท่ากับ0นะครับ นะก็งั้น keyword ของมันก็คือการหา x นะครับที่ทำให้ fx เท่ากับ0นะครับ ตัวอย่างลักษณะของปัญหาก็อย่างเช่นโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็ลองดูตามนะครับ สมมุติ เรามีถังที่เป็นทรงกลมนะครับ เป็น spherical tank นะครับ ถังทรงกลมนะ แล้วก็ ปริมาตรของเหลวที่อยู่ในถังทรงกลมเนี่ย มันจะเป็นฟังก์ชันของ รัศมีของถังกับความลึกของของเหลวนะครับ ซึ่งอธิบายได้ด้วยสมการอันนี้นะครับ สมมติถ้าเรามีถังที่มีรัศมี 1 เมตรนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ปริมาตรของของเหลวในถังเนี่ยมันคิดเป็นปริมาตร 0.5 ลูกบาศก์เมตรเนี่ย หาหน่อยว่าความสูงของของเหลวเป็นเท่าไหร่นะครับ เอาวาดรูปให้ดูด้วยนะครับ สมมติมีถังทรงกลมอย่างนี้นะครับ สมมติตอนนี้เนี่ย ปริมาตรของเหลวในถังเนี่ย ตรงเนี้ยคิดเป็น 0.5 ลูกบาศก์เมตรเนี่ย โจทย์เขาถามว่า ความสูงของของเหลวตรงนี้เป็นเท่าไหร่ นะครับ โดยเขาให้ข้อมูลมาว่ารัศมีของถังเนี่ยเป็น 1 เมตร และปริมาตรตรงนี้เป็น 0.5 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ตรงนี้มันจะยุ่งเพราะว่าตัวแปร h มันอยู่ข้างในนี้เห็นไหมตัวแปรความสูงอยู่ข้างใน ซึ่ง มันแก้สมการตรงๆก็แก้ได้แหละครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดเรารู้เทคนิคในการหารากของสมการเนี่ยเราก็สามารถเอาเทคนิคพวกนั้นมาแก้หา h ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง โจทย์ประเภท ที่เราต้องหารากของสมการนะครับ อีกอันนึงเป็นรากของสมการกรณีที่มันเป็นระบบสมการละนะครับ คือมีตัวแปรหลายตัวนะครับ อย่างในที่นี้ก็เป็นตัวแปร x กับ y นะมี 2 ตัวนะครับ ก็เลยต้องมี 2 สมการไม่งั้นแก้ไม่ออกนะครับ สมมุติสมการแรก เรียกเป็นฟังก์ชัน g นะครับ จัดให้มันอยู่ในรูป g x y เท่ากับ 0 ก่อนนะครับ ฟังก์ชันที่ 2 เป็นฟังก์ชัน h นะครับ ก็จัดให้อยู่ในรูป h x y เท่ากับ 0 ก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมีเทคนิควิธีการนะครับ ในการแก้ระบบสมการชุดนี้นะครับ ก็คือเทคนิคเดียวกับการหารากตัวแปรเดียวนั่นแหละนะครับ แล้วก็มันก็จะแก้ได้ว่าคำตอบ ของระบบสมการคู่นี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ทำได้ หลายขนาดนะครับ คือทุกขนาดและทุก ขนาดสมการจำนวนสมการจำนวนตัวแปรเนี่ยนะได้ทุกขนาดนะครับ ตัวนี้ก็ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ คือสามารถแก้ได้ทั้งระบบสมการที่เป็นเชิงเส้นและไม่เชิงเส้นนะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวกลุ่มที่เป็นระบบสมการเชิงเส้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเทคนิคกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะซึ่งอาจจะเร็วกว่านะครับ โจทย์ประเภทนี้เนี่ยก็อย่างเช่นเป็นอย่างนี้ครับ สมมุติเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่ตัวหนึ่งนะครับ สมมุติว่าด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านก็คือ x กับ y นะครับ เขาให้ข้อมูลมาว่า ความยาวของสองขานี้เนี่ย ความยาวด้านประกอบมุมฉากสองอันเนี่ยบวกกันเป็น 14 เซนนะ แล้วก็พื้นที่ของสามเหลี่ยมเนี่ยเป็น 24 นะ หาให้หน่อยว่า ฐานกับสูงของสามเหลี่ยมมุมฉากอันนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็ต้องไปตั้งเป็นระบบสมการ 2 สมการ 2 ตัวแปรให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็แก้ระบบสมการออกมานะครับ อย่างในโจทย์ข้อนี้ก็ จากข้อมูลแรกใช่ไหมฮะ สองด้านนี้บวกกันใช่ไหมครับ ได้ 14 เซนใช่ไหมครับ แต่ว่าพื้นที่เป็น 24 ก็หมายความว่า เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงเนี่ยต้องได้ 24 นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เรามีสมการ 2 สมการละ นะครับ เราก็มี 2 สมการ 2 ตัวแปรเนี่ยแก้ได้ บังเอิญมันเป็น non linear ถูกไหมครับ เพราะว่าตัวแปรตัวนี้ถึงแม้จะเป็นกำลังหนึ่งแต่ว่ามันคูณกันอยู่เนี่ย ก็จะต้องแก้ด้วยวิธีการหารากของสมการ เพราะมันเป็นระบบสมการที่เป็น non linear เป็นต้นนะครับ อันนี้จะเป็นระเบียบวิธีเชิงตัวเลขกลุ่มแรกที่ควรจะรู้นะครับ การหารากของสมการ อันนี้ มันก็อาจจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มวิธีย่อยๆนะครับ 1 ก็คือ bracketing method อันนี้ต้องการค่าเริ่มต้นในการคำนวณ 2 ค่านะครับ มีวิธีย่อย 2 วิธีคือ bisection กับ false position อีกกลุ่มวิธีหนึ่งเป็นกลุ่ม open method นะครับ อันนี้ก็จะใช้ค่าเริ่มต้นเพียงค่าเดียวนะครับ ก็ 2 กลุ่มวิธีนี้เนี่ยมันก็มีเงื่อนไขในการ เลือกใช้อยู่ ชุดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องไปทบทวนเอานะครับ Open Method ก็จะมี one point iteration นะครับ แล้วก็ 3 วิธีล่างที่เป็นกลุ่มเดียวกันเนี่ยก็เป็นกลุ่ม Newton-Raphson นะครับ Secant นะครับ อันนี้เป็น Modify Newton-Raphson กรณีที่สมการเรา diff ไม่ได้หรือ diff ลำบากเนี่ยนะครับ แล้วก็มีกลุ่ม Modify Secant ซึ่งปรับปรุง ค่าความแม่นยำลดตัว round off error ลงไปนี้รายละเอียดเดี๋ยวไปดูวิดีโอเอานะครับ กลุ่มวิธีที่แนะนำว่าต้องรู้เป็นอย่างน้อยคือกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มตระกูลนิวตันรับสันทั้งหมดนะครับ อันนี้ต้องรู้นะครับ งั้นการหารากของสมการก็จะเป็นอย่างนี้ กลุ่มที่ 2 ที่จะต้องรู้นะครับ วิธีเชิงตัวเลขกลุ่มที่ 2 ที่จะต้องรู้ก็คือการแก้ระบบสมการเชิงเส้นนะครับ ลักษณะของระบบสมการเชิงเส้นอย่างที่ยกตัวอย่างให้ดูนี่จะเป็นกรณีที่เป็น n สมการ n ตัวแปรนะครับ สังเกตว่าตัวแปร x 1 x 2จนถึง xn เนี่ยเป็นกำลังหนึ่งทั้งหมดนะเป็น linear แล้วก็มันก็จะไม่คูณกันไม่หารกันอยู่ แล้วก็จะไม่อยู่ในฟังก์ชันที่เป็น ฟังก์ชันพิสดารทั้งหลาย เช่น ฟังก์ชันตรีโกณ ฟังก์ชันยก ฟังก์ชัน ln หรือว่าเป็น e ยกกำลังอะไรพวกนี้ก็จะเป็นกำลังหนึ่งแบบล้นๆแบบนี้นะครับ ตัวระบบสมการเชิงเส้นเนี่ยมันสามารถจัดอยู่ในรูปของเมทริกซ์ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามีความรู้เรื่องคือมันต้องมีความรู้เรื่องเมทริกซ์เลยนะครับ ถึงจะเข้าใจวิธีการต่างๆ ในการแก้ระบบสมการเชิงเส้นได้นะครับ อย่าง concept พื้นฐานมันก็คือตอนนี้เรามีชุดสัมประสิทธิ์ใช่ไหมครับคูณอยู่กับชุดตัวแปรเท่ากับชุดค่าคงที่ทางขวามือ ถ้าเราหา inverse ของชุดสัมประสิทธิ์ได้เนี่ยเราคูณทั้งสองข้างของสมการเนี่ยเดี๋ยวเราจะหาค่าของตัวแปรได้นะครับ นั้นเทคนิคก็จะเป็นอันนี้เทคนิคพื้นฐานนะครับ แต่ว่า มีวิธีอะไรบ้างเดี๋ยวจะว่ากันต่อไป อันนี้ลักษณะของปัญหาพวกนี้เนี่ย ก็เอามาให้ดูหนึ่งอันนะครับ อันนี้เป็นโจทย์ประเภทผสมวัตถุดิบนะครับ ลองดูปัญหาตามนะครับ เช่นสมมติเราเป็นวิศวกรไฟฟ้าคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ต้องไปดูกระบวนการผลิตนะอุปกรณ์ ไฟฟ้าอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ สมมติมันมีอุปกรณ์อยู่ 3 ประเภทนะครับ 1 2 3 ในตารางเนี่ยนะครับ คราวนี้วัตถุดิบที่ใช้ก็มีวัตถุดิบอยู่ 3 อย่างก็คือมีโลหะ มีพลาสติกนะครับ แล้วก็มียาง สัดส่วนที่ต้องปริมาณที่ต้องใช้ใน อุปกรณ์ไฟฟ้าทั้ง 3 อันนี้ก็ตามข้อมูลนี้เลยครับ เช่น อุปกรณ์ประเภทแรกเนี่ยต้องใช้โลหะ 15 กรัมนะครับต่อชิ้น ต้องใช้พลาสติก.25 กรัมต่อชิ้นนะครับ แล้วก็ต้องใช้ยาง 1 กรัมต่อชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ อุปกรณ์ประเภทที่ 2 ต้องใช้โลหะ 17 กรัมต่อชิ้น ต้องใช้พลาสติก 0.33 กรัมต่อชิ้น แล้วก็ต้องใช้ยาง 1.2 กรัมต่อชิ้นเนี่ยเป็นไปตามนี้นะครับ คราวนี้มีข้อมูลว่า สมมุติในแต่ละวันเนี่ยนะครับ คือ each day เนี่ยนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยเรามีโลหะเข้ามา 2.12 กิโลกรัมนะครับ มีโลหะเข้ามาขอโทษมีพลาสติกเข้ามา.0434 กิโลกรัมต่อวันนะครับ แล้วก็มียางเข้ามาเนี่ย.164 กิโลกรัมต่อวันเนี่ย ช่วยคำนวณให้หน่อยนะครับว่า ในแต่ละวันเนี่ย เราจะผลิตชิ้นส่วนแต่ละอันเนี่ยได้ ชิ้นส่วนแต่ละอันเนี่ยได้สักเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ปัญหาก็คือเราต้องตั้งระบบสมการเชิงเส้นให้เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูเร็วๆนะครับ สมมุติเราให้โลหะเนี่ยแทนด้วยตัวแปร x นะครับ ตัวพลาสติกเนี่ยแทนด้วยตัวแปร y นะครับ แล้วก็ตัว ยางเนี่ยแทนด้วยตัวแปร z นะครับ จากข้อมูลที่เขาได้มาเนี่ยหมายความว่า ขอโทษนี่ผมตั้งตัวแปรผิดนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อน สมมติเอาใหม่นะครับเอาใหม่ ก็สมมุติว่าเราให้ จำนวนนะครับ จำนวนของ อุปกรณ์ประเภทที่1เนี่ยที่ต้องผลิตเนี่ยคือเป็น x ชิ้นนะครับจำนวนของ อุปกรณ์ประเภทที่2เนี่ยเป็น y ชิ้นนะครับที่ต้องผลิต อุปกรณ์ประเภทที่3สมมุติเราต้องผลิต z ชิ้นมันถึงจะ ใช้วัตถุดิบพวกข้างล่างเนี่ยหมดพอดีนะครับ คราวนี้ เราก็มานั่งตั้งสมการนะครับว่าสมมุติเราผลิต ประเภทที่1 x ชิ้น ประเภทที่2 y ชิ้น ประเภทที่3 z ชิ้นเนี่ย ตกลงมันต้องใช้ โลหะทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เราก็ตั้งสมการอย่างนี้ สมมติประเภทแรกเนี่ยเราผลิต x ชิ้น แต่ละชิ้นต้องใช้โลหะ15 กรัม แล้วก็โลหะทั้งหมดที่ต้องใช้คือเท่านี้ถูกไหมครับ อุปกรณ์ประเภทที่ 2 สมมติมันต้องใช้โลหะทั้งหมด17 กรัมต่อชิ้น เราผลิต y ชิ้น มันก็ต้องใช้ทั้งหมดตอนนี้นะครับ อุปกรณ์ประเภทที่ 3 มันต้องใช้ โลหะทั้งหมด19 กรัมต่อชิ้น แต่เราผลิต z ชิ้นทั้งหมดก็เลยต้องใช้เท่านี้นะครับ ถ้าเราจะใช้วัตถุดิบหมดพอดีเนี่ย ตรงนี้ บวกกันรวมกันเนี่ยจะต้องได้เท่ากับ 2 กิโลนะครับ คราวนี้สังเกตหน่วยในตารางนะครับ มันเป็นกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ผมเขียนหน่วยในระบบสมการเนี่ย ผมก็จะเขียนเป็น 2,120 กรัม มันก็จะได้เป็นกรัมตลอดทุกบรรทัดนะอันนี้เป็นสมการที่ 1 ที่เราตั้งได้ ถัดไปเราก็นับพลาสติกบ้างนะพลาสติกสำหรับอุปกรณ์ประเภทแรกเนี่ยเราต้องใช้ 0.25 กรัมต่อชิ้นใช่ไหมครับ คูณ x ชิ้นก็เป็นทั้งหมด ประเภทที่ 2 ต้องใช้ 0.33 กรัมต่อชิ้น แต่เราผลิต y ชิ้นก็รวมกันทั้งหมดได้เท่านี้นะครับ ประเภทที่ 3เราต้องใช้ 0.42 กรัมต่อชิ้นใช่ไหมแต่เราผลิต z ชิ้นนะ ก็ได้เท่านี้ ทีนี้รวมกันทั้งหมดเนี่ย ถ้าใช้หมดพอดีแปลว่าอันนี้ รวมกันก็จะต้องได้ 4,000โทษ 434 กรัมนะครับ ต่อวัน ส่วน สมการที่ 3 เนี่ยก็ไล่เรื่องยางบ้างผมก็ไล่ไปตามนี้ครับ1คูณ x ถูกไหมฮะอันนี้เป็น ยางทั้งหมด ที่อุปกรณ์ประเภทที่ 1 ต้องใช้ ถัดไปก็คือ 1.2y อันนี้คือ จำนวนปริมาณยางทั้งหมดที่ต้องใช้ในการผลิตของประเภทที่ 2y ชิ้นนะครับ แล้วก็ 1.6z นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปริมาณยางที่ต้องใช้ในการผลิตอุปกรณ์ประเภทที่ 3 ทั้งหมด z ชิ้น ยางทั้งหมดรวมกันเนี่ยถ้าจะใช้หมดพอดีก็จะต้องเท่ากับ 164 กรัมนะนี่ระบบสมการที่เราจะต้องตั้งนะครับ พอเราตั้งตรงนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใช้เทคนิค วิธีต่างๆ ในการแก้ระบบสมการนะครับ เทคนิคทั้งหมดที่พูดไว้ใน ตำราหรือว่าวิดีโอที่ผมบรรยายไว้เนี่ยก็จะมีพวกนี้ครับ ก็มีกฎของเครเมอร์ มีการกำจัดตัวแปรแบบเกาส์นะครับ วิธีเกาส์จอร์แดนหรือว่าเกาส์เชอร์ดองนะครับ วิธี matrix inverse นะครับ วิธี LU decomposition แล้วก็วิธีเกาส์ไซเดลนะครับ แต่ว่า วิธีที่จำเป็นจะต้องรู้พื้นฐานเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะรู้อย่างน้อย 3 อันนี้นะครับ กฎของเครเมอร์เนี่ยง่ายนะครับ ก็คือใช้ determinant ประกอบนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นระบบสมการประเภท2คูณ2หรือ3คูณ3เนี่ยอันนี้เร็วสุดนะครับ ถัดมาวิธีที่ทำแล้วมีประสิทธิภาพไม่ค่อยงงเนี่ยก็คือ Gauss Jordan นะครับ และอีกวิธีหนึ่งที่เป็น iteration อันนี้จะง่ายคล้ายๆกับ one point iteration ในการหารากของสมการนี่ก็คือ Gauss Seidel นะครับ แนะนำให้รู้อย่างน้อย 3 อันนี้นะครับ วิดีโอ ของครั้งนี้เนี่ยผมตัดครึ่งตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ถัดไปก็จะมาพูดตัว ระเบียบวิธีเชิงตัวเลขอีก2กลุ่ม ที่ควรจะรู้เป็นอย่างน้อยนะครับ